มางานมั่งให้พี่น้องมั่งให้ให้อันยายปลูกหมักอื้อหมักแตงพี่น้อง เพิ่นว่ามั่งให้ยายแน่ยายสิปลูกหมักแตงว่าสิ บ่ได้มั่งแห้งเด้มั่งพอสำนึงนี่นะเล่าว่าพี่น้อง เอา มั่งให้ให้ยายแน่เล่าว่า ปลูกหมักแตงพี่น้องจัดไป โอ้ <laughs> พี่น้อง ง่าไปตำตาคนขับแล้ว โอ้โห เป็นไง งานหมั่งให้พี่น้องเอ้ยไปสิปลูกหมักอื้อหมักแตงขายว่าติ ว่าละบ่เอาลงแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเรื่องไหน ถือตำพี่น้องเมื่อกี้นี่มันสิตำมือบ้าว่ะ เกือบบีตาแล้วว่าเอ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 า ว่า พี่น้องกำลังอยากให้ นะเพิ่นว่าพอแล้วพอแล้วเอาไว้ให้บักบวบแม่ขึ้นแน่เอาไว้ให้บักบวบขึ้นแน่
ว่าเราลงล่ะ
เอาไว้ให้บักบวบขึ้นแน่พอแล้วซ้ำนี่แล้ว
ว่าอะไรทางพวก
พี่น้อง โอ้ย มั่งให้พี่น้อง
นี่แหละพี่น้องในหน้าก็ยอดปกติแล้ว
เจ้าว่าหยังก็เจ้า
เพราะว่าหา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ มั่งให้พี่น้องเอ้ย ยายสิปลูกหมักแตงหมักบวบหมักอื้อ เอาเอาเอาไม่ตำงอน เห็นอยู่เนาะ วอร์มกับบ่ใส่พี่น้องว่าละเมื่อเราซีนแตกซีนหัว หุ่นน้ำมันย่อยอยู่หล่อพูน
ห่วยเนาะ
โอ้คือมีแต่แนวสิเอาใส่เนาะ โอ้ หมั่งให้พี่น้องเอ้ย ท่านขอมาเราจัดให้นะคะ พี่น้องบ่เคยขอ บ่เคยอันขัดใจเนาะ อ้าวหมั่งให้ ปลูกหมักไอ้บุหมักบวบหมักแตง พอพอพอร้อยเดียวเอาซ้ำนี่แล้ว ร้อยหนึ่งบ่ ร้อยหนึ่งบ่ค่าจ้าง ร้อยเดียวบ่ค่าจ้าง พอแล้วพี่น้อง